ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเอสทารอสซ่าคลุ้มคลั่งฮาโลวีนตัวใหม่นะครับผมซึ่งบอกก่อนเลยครับว่าตอนแรกอ่ะผมอยากจะเซอร์ไพรส์นะครับผมก็คือแบบไม่ทำคลิปเปิดนะครับ ผมก็เลยไปแอบเปิด คือผมลองสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะครับผมผมไปแอบเปิดที่ไรนี่ผมการันตีทุกครั้งนะครับผมแต่ถ้าผมทำคลิปก็อาจจะแบบสามร้อยบ้างหรือว่าได้ก่อนสามร้อยบ้างนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ครั้งนี้ก็การันตีไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับขอบอกก่อนเลยครับว่าสำหรับใครนะครับผมที่ไม่มีเพชรนะครับหรือว่าเพชรน้อยนะครับเพชรจำกัดนะครับก็สามารถข้ามไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวหน้านะครับโอกาสที่จะเป็นตัว Festival ค่อนข้างสูงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู passive แล้วก็เอกลักษณ์ของเอสทารอสซ่าตัวนี้ก่อนเลยนะครับโอเคครับผมก็ปั้นสุดแล้วนะครับยกเว้น ulti เนาะเพราะว่าชุดแฟร์อะไรผมก็มีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผม คือมีคนบอกว่าพี่ผมไม่เห็นกล้องพี่เลยเดี๋ยวผมขอ อ่ะขยับแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ นี่นะครับผมก็สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับครบห้าชิ้นทุกอันแล้วนะครับ ก็มีแค่อันนี้นะครับผมที่ผมไม่ได้ซื้อเนาะ ก็มันมีหมดแล้วอะมันตันห้าชิ้นแล้วนะครับผมก็อ่ะโอเคมาดูเอกลักษณ์ก่อนนะครับผม เอกลักษณ์นะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมอบเอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติสองอันนะครับผมแก่ตนเองเป็นเวลาสอง turn นะครับและลด damage ที่พวกพ้องที่กำหนดได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติหนึ่งอันนะครับเมื่อศัตรูโจมตีพวกพ้องที่กำหนดนะครับขณะมีเอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติติดตนเองจะลด damage critical ของศัตรูคนดังกล่าว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีกทั้งจะเพิ่มพลังโจมตีของพวกพ้องที่กำหนด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับทุกครั้งที่เอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติถูกถอนนะครับจะเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อเอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติถูกถอนทั้งหมดนะครับจะมอบความมืดที่คลุมคลั่งแก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn นะครับพวกพ้องที่กำหนดก็เผ่าเทพอสูรนะครับผมแล้วก็อัศวินพวกพ้องที่ของบัญญัตินะครับเสียงกระซิบของบัญญัติก็คือคุ้มกันเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลหรือว่าไฟช็อตนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ความมืดที่คลุ้มคลั่งนะครับ stat ทั้งหมดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็ตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะตัว support นะครับผมแต่ไปเล่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ support เลยนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม บัญญัตินะครับผมก็คือหากตนเองใช้ skill ใน pvp นะครับจะถอนเอฟเฟกต์ อ่า buff ที่มอบให้กับตัวเองหนึ่งอันนะครับผมมีผลกับศัตรูและอสูรพวกพ้องใช้งานเมื่อเข้าร่วมต่อสู้นะครับผมก็คือต้องยืนแถวหน้าเท่านั้นนะครับผม skill หนึ่งนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนะครับผมโจมตีมืดมิดนะครับก็คือเพิ่ม damage critical สองเท่าแล้วก็ damage ที่สร้างบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อความมืดที่คลุมคลั่งที่ติดศัตรูทั้งหมดหนึ่งอันนะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับผมสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเจาะเกราะก็คือเพิ่มอัตราเจาะเกราะสามเท่านะครับผม ulti ครับผมลดพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะครับและสร้าง damage สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเพิ่มผลก็คือ damage ที่สร้างบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง effect buff แล้วก็ debuff แล้วก็ตั้งท่าของเป้าหมายนะครับผมอ่า ส่วนวัตถุสิทธิ์ของเขานะครับผม หากศัตรูเสียชีวิตจากการใช้ skill ของตนเองนะครับเมื่อจบ turn จะลดเกจท่าไม้ตายของศัตรูทั้งหมดหนึ่งจุดนะครับผมโอเคโอเคครับสำหรับทีมก็ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับผมคือตัวหลังเนี่ยเราสามารถใช้อาจารย์ดัตก็ได้หรือว่าจันโดล่านะครับผมแต่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าผมจะเอามา boost damage นะครับผมเนี่ยเอกลักษณ์นะครับผมลดอัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูทั้งหมดที่เข้าร่วมต่อสู้แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอสูรพวกพ้องเผ่าเทพอสูร สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่ออสูรพวกพ้องเผ่าเทพอสูรที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับผมถ้าสามคนก็ถ้ารวมตัว sup ด้วยก็โห สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะถ้าผมเข้าใจผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับผม พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น เนาะคือผมอะมีชุด flare ทุกตัวนะครับผมที่มันดันไม่ได้ไม่ขึ้นเยอะก็คือ ulti นะครับผมเพราะว่า ulti แต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยสองอันเนี้ยสาม สามหรือสี่นี่แหละสาม สามปะ สามหรือสี่ ulti สามนะครับผมแล้วก็ ที่เหลือก็หนึ่งแล้วอันนี้ก็ ulti ตันนะครับผมแต่ก็ boost ได้แค่นี้โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวตาแรก ไปเจอกันเลยครับผมโอเคครับก็มาอยู่กันตาแรกนะครับอ่าเราเจอทีมปีศาจ ยุคแรกนะครับผม มาดูกันครับว่าผมจะสามารถเก็บได้หนึ่งหรือสองตัวหรือเปล่านะครับคือทีมเนี่ยจะแรงกว่าทีมของฝั่งศัตรูแบบ ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ ผมใช้อ่า damage ก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ ดัดไปเลยนะครับดู damage นะครับเพื่อนๆ ดูดิ ห้าแสนกว่านะครับ อ่าดูนะครับ ดูพี่ดัตครับ ดู เกือบ triple kill นะเพื่อนๆคือแรงมากครับผมเอทารอซ่าตัวนี้นะครับ อ่ามาดูศัตรูตีเรานะครับผม ยังไงครับพี่ดัตเขาตีหมู่มาครับผม เนี่ยครับ <laughs> ดูครับ ด้วยความที่เรามีเดมิเอิร์ธด้วยแหละครับผม เขาก็เลยตีเบา แล้วก็มีเอทารอซ่าก็ตีเบาแบบ เพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะโอเค ตาของเรานะครับผม ผมจะ เก็บพิดัตก่อนนะครับ โดยใช้เอทารอซ่าเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาดัตตี เกลด้านะครับ ดู damage นะครับผม นี่คือตัว sup สามแสนกว่านะครับผม โอเค เราปลดแล้วนะครับผม สองแสนห้านะครับผม แล้วก็พิดัตตีเกลด้าเรียบร้อยครับผม เหลือนานาชิตัวเดียวน่าจะเป็น bot หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว turn หน้าผมจะเอาเอทารอซ่าปิดเลยนะครับผม ถ้านี้ไปขั้นสามนะ อ่ะ โคตรแรงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็มาอยู่กันตาที่สองอ่า เจอทีมแบบนี้อีกแล้ว เอ้ย อันนี้ชุดแฟร์เก่าหรือใหม่อ่ะ น่ารักจัง อ่า คามิโอแดงอยู่นี่นะครับ ผมจะตีเดมิเอิร์ธก่อนนะครับผม ผมจะใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ อ่า ผมไม่มั่นใจว่าจะตายหรือเปล่านะ เอ๊ะ แต่เขาไม่สามารถตีได้นี่ งั้นผมมาลุม หรือเปล่า อ่ะ เพื่อความชัวร์นะครับผม อ่ะ มาลุมตีเลยนะครับ โอเค ตายไหม ไม่น่าตาย โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยว turn หน้าผมจะลองตีหมู่ไปนะครับผม อ่า เขาตั้งท่ามานะครับผม โอเค ดิมิเอิร์ธก็ตีเบาขึ้นนิดหน่อยนะครับผม อ่า ulti เท่าไหร่กันอะ อันนี้ ulti ห้านะครับ โอ้ ulti สี่อันตรายอยู่นะครับผม อ่า ผมเล่น play safe ดีกว่า ผมจะเอา เอทาร่าตีไปก่อนนะครับ อันนี้น่า น่าจะตายหรือเปล่า อ่ะ ผมตีอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดัด โอเค ไม่ตายนะครับ โอเค damage พอดีนะครับผม แล้วก็ใช้ดัตตี ไปเลย โอเค เมื่อกี้เขาได้ ulti มาแล้วนะครับผม อ่ะ ก็ชิวๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะตีหมู่ไปเลยนะครับผม ผมจะ รวมการ์ดนะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ตีหมู่พี่ดัตไปนะครับ สี่แสนกว่านะครับผม แล้วก็พี่ดัต ปิดงานไหม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันตาที่สามเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็มาอยู่กันตาที่สามอ่าเราเจอทีมเดียวกันเลยนะครับผม โอ้ เขาสี่แสนกว่านะครับผม อันนี้ผมกดยอมแพ้ได้เลยนะ ตัวหลังเขาเป็น ถ้าเป็นอ่า คิวแซกก็ นั่นแหละครับ ข้างหลังน่าจะเป็นคิวแซกนะครับผม เขาตีพิดัตมานะครับ อย่าตายได้ไหม โอเค เราไม่ตาย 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 โอเคครับ อ่ะ มาถึงตาเราแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับ ผมใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตีหมู่เอสทาร่าไปนะครับ แล้วก็ตีหมู่พิดัตไปนะครับ ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่า โอเค ไม่น่าจะเก็บได้นะครับผมดู เลื่อนรถได้นิดหน่อยเอง โอเค เก็บดิมิเอิร์ธได้นะครับผม แต่ เลือด อ๋อ เป็นจันโดล่านะครับผมอยู่ข้างหลังเนาะ น่าจะโดนตีหมู่พิดัตนะครับผม ตานี้ โอเค พิดัตเราไปก่อนนะครับผม ไม่นะ เอทลอซ่า โอเคครับ ไม่ตายครับผม โอ้โห ตีหมู่ขั้นสอง โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลองตี รวมการ์ดได้ไหม ครับ ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าผมจะตีพีดัตเข้าเลย แต่มันแพ้ธาตุนะครับผม อ่ะ ผมตีสองใบไปเลย ตีเข้าไหมเนี่ย โอเค ตีไม่เข้าครับ ไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็มาอยู่กันตาที่สี่อ่ะ เจอทีมแบบนี้อีกแล้วนะครับผม คือผมแบบโคตรรำคาญเลยครับผมเจอทีมนี้เนาะ โอเค อ่า ผมจะใช้เดมิเอิร์ดก่อนนะครับผม แล้วก็ เอทารอซ่านะครับ เอ๊ตายหรือเปล่า กันไว้ก่อนนะครับผม ไม่อยากไปยุ่งกับไอ้หมอนี่นะครับ จะใช้เอทารอซ่าสองใบเลยนะครับผม อ่ะ ไม่น่าจะตายนะครับผม โอ้โห นิดเดียวอ่ะ อืม คำนวณ damage พลาด อ่ะ โอเค แต่ทอเขาตายนะครับผม แต่ป่าเขายังอยู่ อ่า ข้างหลังเป็นนานาชินะครับ โอเคเขาใช้ตัวนี้สองใบนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่า โอเค แล้วก็เขาตีหมู่มานะครับ ยังไง โอเค ผมสามารถตีหมู่ได้เลยนะครับผมตานี้เนาะ โอเคผมเดมิเอิร์ธก่อนนะครับ แล้วก็เอทลาซ่า แล้วก็พีดัตนะครับ โอเคล้านหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอทลาซ่าปิดงานนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับก็มาอยู่กันตาสุดท้ายนะครับ อ่า เจอเทพศูนย์ เมตาก่อนนะครับผม โอเคครับ ผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เดมิเอท แล้วก็เอทลาซ่า แล้วก็พีดัตครับผม อ่า ไปกาตีหมู่นะครับผม มาดูกันว่าผมจะตีเขาเข้ามากน้อยแค่ไหนครับผม อ่า โอเค สี่แสนแปด นะครับผม โอเค ขอให้พี่ดัตเก็บเดมิเอิร์ธได้นะครับ ยังไงครับ โอเค เก็บได้สองตัวครับผม อ่า เหลือเกลด้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็ซับหลังเป็นนานาชิ โอเค มา เธอต่อไปผมจะใช้ เอ่อ เอทรอซ่าก่อนนะครับผม แล้วก็พีดัต แล้วก็เดมิเอิร์ธนะครับ ถ้าเกิดว่ายื้อ turn ไปนี่ เขาจะเป็นบอส map นะเพื่อนๆ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เอทรอซ่าขั้นสอง ปับปับปับ อื้อหือ หกแสนเก้านะครับ เหลือนานาชิตัวเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับผม โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเอสทารอซ่าคลุ้มคลั่งนะครับผม สำหรับตัวฮาโลวีนนะครับผมก็ย้ำอีกเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่มีเพชรหรือว่าเพชรจำกัดนะครับผมเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูตัว festival นะครับผมที่จะมาอังคารหน้าหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะว่าที่ผ่านมาสองตู้นะครับน้องเพอร์ซิวอลก็เป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็ เอสทารอซ่าก็เป็นตัวธรรมดา ตัวอังคารหน้าที่จะเข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นตัว festival หรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามดูก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって思ってた。恐れてた。だけどあれなんか違うかも。